สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับเต้ารับปลั๊กไฟของประเทศเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบการใช้งานให้สะดวกและก็ปลอดภัยอยู่โดยตลอด จากเต้ารับปลั๊กแบบ2ช่องก็มาเป็นแบบ3ช่องมีกาว อย่างเต้ารับปลั๊ก3ช่องแบบมีกาวอันนี้นะครับ หลายคนก็คงจะเคยพบเห็นอยู่โดยทั่วไปนะครับ เต้ารับปลั๊กแบบนี้ก็ใช้งานได้ดีครับผม แต่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานอยู่บ้างบางอย่างนะครับ อย่างกรณีเวลาที่เราเอาปลั๊กเสียบแบบนี้มาเสียบ มันก็จะสามารถเสียบได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอามาเสียบคู่แบบนี้นะครับ ก็เสียบได้โดยที่ไม่เบียดกัน แต่ว่าถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านใดนะครับ มีปลั๊กแบบ EU นะครับแบบนี้ เวลาเรานำมาเสียบกับเต้ารับแบบนี้ มันจะเสียบได้แค่ตัวเดียวนะครับ ในกรณีที่เรามีปลั๊กแบบ EU ที่จะต้องเสียบด้วยกัน2ตัวนะครับ เราก็จะเจอปัญหาแล้วทีนี้ เพราะมันจะไปเกะกะที่ตัวสายไฟนะครับ มันจะไปค้ำกัน แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เขาก็มีการผลิตเต้ารับปลั๊กอีกแบบออกมาเรียกว่าเต้ารับกาวคู่แบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งมันก็มีความแตกต่างในการเรียงช่องรูเสียบให้ต่างจากแบบเดิม อันนี้เป็นของยี่ห้อช้างนะครับ เดี๋ยวใครสนใจจะสั่งซื้อ ผมก็จะแปะลิงก์สั่งสินค้าเอาไว้ในช่องคำอธิบายของคลิปนี้ แล้วก็ต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับผม พอมีเต้ารับแบบนี้แล้วนะครับ พอเราจะทำการเสียบปลั๊กแบบ EU 2 ตัวคู่กันเนี่ย เราก็จะเสียบได้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลยในการเกะกะของตัวสายไฟอีก เราจะเสียบปลั๊กแบบคู่นะครับ อย่างนี้ก็ได้ ก็ให้ความสะดวกในการใช้งานเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ฉะนั้นใครที่กำลังจะเดินระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับ ก็น่าจะมีเต้ารับปลั๊กแบบแนวตั้งเนี่ยติดไว้ในบ้านสัก 2-3 จุดก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือว่าใครจะติดไว้ทั้งหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราปลั๊กเสียบมาเป็นแบบ EU มันจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ คลิปนี้ก็เลยนำมาเสนอไว้เป็นแนวทางให้ได้รับชมกันนะครับผม ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ